อ๋อแบบเนี้ยเหรอแก้วตาโบอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไหนเห็นว่ามีของเล่นมาใหม่อะไรอ่ะของเล่นอะไรมา มันคืออะไรอ่ะ
เลือกตาผี
ลูกตา ลูกตาผีเอามาทำอะไรอีก
เอามาลองยูทูบค่ะ
เอามาลงยูทูบ จนเขาลงกันไปเป็นครึ่งปีแล้วเพิ่งจะมาเล่นเหรอ
จริง
เขาเล่นกันไปนานแล้วนะ
จริงๆเคยเล่นตั้งนานแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นใหม่
อ๋อมีกลับมาเล่นใหม่แล้วหนูจะมาเอามาเล่นแบบไหน ไหนเล่นแบบไหนอ่ะ ทำตาหลอนเหรอ ไหนไหนทำตาโบดิแก้วตาโบเป็นไง แควกแควกงำงำงำ อันนี้มันแก้วตาแป๋วอะไม่ใช่แก้วตาโบ ไหนแก้วตาโบอะ ไม่เห็นมีตาโบเลย เอาตาผีมาไว้ที่ เอือ เอือ ไหนเอาไปไว้ใกล้ๆลูกตาดิ เอาไปไว้ข้างหนึ่งเอาไว้ข้างเดียวสิ อ๋อแบบเนี้ยเหรอแก้วตาโบอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> อ่า
สวัสดีค่ะเมื่อกี้พ่อของน้องของขวัญเป็นไปนะคะ
อ้าว แล้วอะไรอีกอ่ะ อึ้ง นั่งนิ่งไม่รู้จะคุยอะไร เอาไปเล่นที่บ้านดีกว่า <laughs>
แกะลูกตาเลยนะคะ
ไหนแกะสิ อ้าวแกะได้ไหม อ้าวแกะไม่ได้กัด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  กัดเอาตาแตกแล้วตาแตกแล้วเอาแกะสิ แกะไม่ได้ ว่าแล้วเชียร์ ให้แม่แกะให้ แกะได้ไหมเนี่ย ไม่เคยเล่นแกะไม่เป็นอีกแม่ ว่าแล้วเชียร์แกะไม่เป็น ต้องแกะเองละมั้งหนูอ่ะ
กลัวมันกระเด้งร่วงเนี่ย
เออแล้วก็เด้งบึ้งอดกิน
เดี๋ยวก็เด้งร่วงไม่ได้กินเลยบอกให้ไปเล่นที่บ้านไง
ค่อยๆค่อยๆเอาแกะออกไหมอ่ะแกะไม่ออก แน่นมากเลย เดี๋ยวกลับไปแล้วไปแกะให้ ลองแกะดูลองพยายามแกะดูสิ บี้ไปหมดแล้วนะแก้วตาโบอ่ะตาบี้หมดแล้ว มันแน่น มันแน่น <laughs> น่ากลัว <laughs> เย้ยคนน่ากลัวมีตาที่ปาก <laughs> ว้าย ว้ายพอแกะได้แล้ว ระวังหล่น ข้างเดียวข้างนี้พอแกะเตี๋ย ไหนมันเป็นไง
เป็นสองครึ่งค่ะ
อ๋อตาโบตาโบออกมาแบ่งครึ่งสองข้างเหรอ ไหนชิมดิว่ารสชาติเป็นยังไง
ใจข้างหนึ่ง
เออเอามาชิมข้างหนึ่งก่อน เป็นยังไงล่ะโอ้ยมันเหนียวหนับขนาดนั้นน่ะ อ่ะ
ก็มันคือเยลลี่เยลลี่เยลลี่สยองขวัญ
เออ เยลลี่สยองลูกกระตาโบ อร่อยไหม ไหนดูดิดูดิลูกกระตาที่ปากอ่ะ <laughs> อันนี้เหลือที่เหลือในมือหนึ่งข้างเหรอ รสชาติเป็นไงอ่ะ รสชาติตั้มโป้ ไม่อร่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยวต่อไป กลับบ้านกัน
ยังเหลืออีกอันหนึ่งแบบสยองขวัญ
เหลืออีกอันหนึ่ง ว้า ว้ามีตาลูกปากด้วยมีตาออกมาจากปากว้าน่ากลัว <laughs> บ๊ายบาย